เรือยาวกลางไม่เกิน40 นาทีเที่ยวเดียวรู้เรื่องกับเบื้องแตกล่องลำแดงลงในสาวสวยเมืองวารินพาทาเสียทีมาไม่มีโอกาสได้ขึ้นไปชิงชนะเลิศดูสิว่าเที่ยวนี้สาวสวยเมืองวารินจะสามารถคว้าชัยชนะเลิศอันดับที่3ได้หรือไม่ได้ก็ต้องถามใจทางด้านทีมงานนางคำปิวละอองลมที่อยู่ในร่องน้ำสีน้ำเงินในเมื่อตอนนี้หัวเรือคู่ยังสะบัดเสมอกันจะพูดบอกยังบอกไม่ได้ฉะนั้นสาวสวยเมืองวารินต้องถามใจคำปิวละอองลมด้วยกันว่าจะยอมให้อันดับ3ได้หรือไม่ได้
เอาละ คู่นี้มันใส่กันมาแล้วเว้ยเรือประเภท40 ฝีพาย40 ฝีพายชิงอันดับ3อันดับ4ล่องน้ำเนี่ยล่องน้ำแดงสาวสวยเมืองวารินต่างคนต่างนี้ต่างคนต่างสับกดกันมากดกันมาดูเรื่องกอดคอกอดคอตลอดหอมแก้มกอดคอกอดคอกอดคอกอดมานะโอ้ยเรือดีคำปิวแล้วออกรอบบอกว่าเฮ้ยสาวสวยจะหนีไปไหน
หนีไปไหนหนีไปไหมถ้าไม่หนีขับปิวละอารมณ์มีบังของแก้มตายแน่นอนเอาละไว้สาววารินสาววารินสาววารินสะบัดบัดไทยบอกว่าเชอาบาเชอาบาเชบะเชบะเชบะตีแล้วไว้ตีแล้วขับปิวขับปิวไล่กดไล่กดไล่กดไล่ปั้มไล่ขยับหอมแก้มมาแล้ว
เอาละครับในเมื่อคำปิวละอองลมบอกว่าเที่ยวนี้บอกว่าขอยกเที่ยวนี้ขอยกเที่ยวนี้เมื่อสาวสวยเมืองวารินบอกว่าเมื่อปีไม่ธรรมดาแชมป์มาแล้วปีที่ผ่านมาสามสนามแต่เที่ยวนี้บอกว่าขอคำปิวละอองลมแต่ลูกเพชรลูกมาคำปิวละอองลมบอกว่าปีมาลงแดงสาววารินบอกว่าไม่ยอมไม่ยอมเสียเวลาล่องแล้วเลยนี่นะคำปิว
วาลินคำปิว
วาริน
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 คำปิว
วารินเข้าเส้นชัย
เข้าเส้นชัย
ขอเสียงปรบมือให้กับนักกีฬาทั้งคู่ครับพี่น้อง สุดยอดครับสุดยอด
ครับเรือเข้าเส้นชัยผลการแข่งขันกรรมการผู้ทรงเกียรติไม่รอช้าขออนุญาตตัดสินให้เรือที่อยู่ร่องน้ำ
ล่องน้ำ
แดง
เรือ
สาวสวยเมืองวารินจากบ้านท่ากอยตำบลบุ่งไหวอำเภอวารินชำราบ